มากินข้าวกันค่ะพี่น้อง มีข้าวแลกับปลาแซลมอน มาเด้อค่ะเด้อ นี่สิกินกับผักเก็บในสวนทั้งนั้นนะคะนี่ ชะพลู ผักไทร มะระขี้นก แล้วก็บักเขือจ้ะพี่น้อง เขือ แล้วก็นี่เปียก กระเจี๊ยบ ไปหลายมื้อไปเที่ยวกลับมา นี่สิเฮ็ดข้าวคลุกพี่น้อง ซื้อน้ำพริกมาแต่ตลาดพี่น้อง เวลาเราอยากกิน เราก็สิได้กินพี่น้อง ก็สิคลุกลงเลย เชื่อว่าหลายคนก็มักคือกันกับยายนะคะนี่ แมงดาเป็นโตเลยพี่น้อง น้ำพริกแมงดา มาเด้อค่ะเด้อบัดนี้ ยอดแล้ว ผักใส่ ตัดให้เขาแตกพี่น้อง สุดยอด ไปหลายมื้อ เก็บกินนำบ่ทันนี่ ย่านแต่แก่เบิดเลย บ่ทันแก่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ อร่อย หัวแมงดา หอมหอม เว้าตามประสาคนมักน้ำพริกนี่ก็คือบ่มีหยังเกินกว่านี้แล้วพี่น้อง สุดยอดแล้วน้ำพริกนี่พี่น้อง แฮงได้ผัก นี่กินกับผัก เมืองมัน เพิ่นว่า เมืองมันคือแซ่บคัก